คายอ้อ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาสีทอง มีแม่น้ำไหลผ่านอย่างเอื่อยเยือก ชาวบ้านเรียกแม่น้ำสายนั้นว่า คายอ้อ ซึ่งเป็นที่สิงสถิตของผีน้ำผู้พิทักษ์ท้องทุ่ง ทุกปีเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก ผู้เฒ่าผู้แก่จะเล่าต่อกันว่า ผีน้ำคายอ้อจะตื่นขึ้นมาจากพักผ่อนใต้ท้องน้ำ เธอเป็นหญิงสาวผู้งดงาม ด้วยผ้าคลุมสีเขียวอ่อน และผมยาวพลิ้วไสวเหมือนสายน้ำ เมื่อเธอปรากฏตัว ท้องทุ่งจะอุดมสมบูรณ์ แต่หากใครแสดงกิริยาไม่ดีต่อสายน้ำ เธออาจโกรธได้ วันหนึ่ง เด็กชายน้อยชื่อเปียก ซึ่งเป็นเด็กซนที่สุดในหมู่บ้าน ได้ยินเรื่องเล่านี้ และตัดสินใจลองดี ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาแอบลงเล่นน้ำในคายอ้อตอนดึก ทั้งที่ผู้ใหญ่ห้ามไว้ พอเปียกกำลังเพลิดเพลินอยู่ ก็รู้สึกว่ามีมือเย็นๆ จับที่ขาของเขา เมื่อเขามองลงไป ก็เห็นหญิงสาวผมยาวยิ้มให้เบาๆ ด้วยดวงตาที่สุกใสราวแสงจันทร์ "ทำไมหนูลงมาเล่นน้ำคนเดียวล่ะ" เธอถามเสียงใส เปียกเกือบจะกรีดร้อง แต่กลับรู้สึกอบอุ่นในน้ำมือของเธอ เขารีบขอโทษและบอกว่าแค่อยากรู้ว่าผีน้ำมีจริงหรือเปล่า ผีน้ำคายอ้อหัวเราะอย่างอ่อนโยน "ถ้าอยากรู้ก็แค่ถามพี่ได้เลย ไม่ต้องเสี่ยงแบบนี้" จากนั้นวันหลัง เปียกกลายเป็นเด็กที่บอกต่อเรื่องความสำคัญของการรักษาธรรมชาติ และทุกๆ ฤดูน้ำหลาก เขาจะนำดอกบัวมาลอยในแม่น้ำ เพื่อขอบคุณผีน้ำคายอ้อ ที่สอนให้เขาอ่อนโยนเหมือนสายน้ำไหลนั่นเอง